ผู้กล้า โดยมีฮิมเมล ไอเซน และไฮเตอร์ พวกเขาสามารถเอาชนะจอมมารได้สำเร็จ และต่างคนต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเอง แต่ฟีเรนนั้น เธอกลับชอบการเรียนรู้เวทมนต์เป็นชีวิตจิตใจ จึงเลือกออกเดินทางเพียงคนเดียวตามลำพัง เพื่อเรียนรู้เวทมนต์ต่างๆมาก แต่ 50 ปีต่อมา พวกพ้องของเธอกลับค่อยๆแก่ชราลงไป และค่อยๆจากเธอไปทีละคน หลังจากนั้นฟีเรนก็ได้ออกเดินทางเพื่อตามหาและเรียนรู้เวทมนต์ที่เธอชื่นชอบ และเธอก็ได้ตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะทำความเข้าใจและเรียนรู้มนุษย์ให้มากยิ่งขึ้น หลายปีต่อมา
ว้าวดูสินี่การจราจรหนาแน่นมากเลยนะ
ใช่ นี่ฉันว่าจะมาหาซื้อของกินในงานหนังสือสักหน่อย คนเยอะมากเลยอะ
โอ้ ดู คนเยอะมากเลยอะ
ไม่ได้มาซะตั้งนาน เปลี่ยนไปเยอะเลย
เร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามา
ลูกชิ้นปลาสามไม้ ชุดนี้สวยจัง นี่นี่นี่ดูสิในซีรีส์เรื่องนี้มี
อะไรเหรอ
ไหน
แล้ว
ซีรีส์เรื่องนี้ทำไมเหรอ
ก็งี้นะพวกเธอสงสัยไหมว่าเวลาเราดูเรื่องอะไรแล้วมีพวกที่มีอายุยืนยาวหลายร้อยปี คนพวกนี้มักจะเป็นมหาเศรษฐี
ใช่
เป็นคนที่ร่ำรวยมากมายมีเงินทองเข้าเป็นภูเขาเลยอะ
โธ่มันจะไปแปลกตรงไหน
เอา
อยู่มานานขนาดนั้น ถ้าไม่รวยไม่มีอะไรสักอย่างฉันว่าต้องพิจารณาตัวเองได้แล้ว
จะว่าไปมันก็จริงของนายนะ
อะไรกันเนี่ย เฮ้ยสงสัยแค่ออกสะสมเวทมนต์แปลกๆทั่วไป คงไม่ได้แล้วล่ะ อีกอย่างหนึ่งฉันก็อายุเป็นพันปีแล้วด้วยสิ แต่ยังไม่มีอะไรเลยอะ
อ้าวมานี่มาทุกคนเชิญเข้ามานี่มาดูพ่อหมอผู้มีญาณทิพย์ญาณพิเศษเวทมนต์มหัศจรรย์มีตาทิพย์มองเห็นได้
ต้องมาพวกนี้แน่
เอามาดูนี่1 บวก 1 ลบ 1 บวก 2ได้1 2 3 0
อะไรนะ นี่คือผู้วิเศษอย่างนั้นเหรอ แล้วนั่นมันคือเวทมนต์อะไร
ไป
แปลกดีจัง
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถตรงทุกงวดถูกทุกงวดหลายคนที่ลองทำตามปฏิบัติตามได้บ้านได้รถได้เป็นมหาเศรษฐีมาแล้วนับไม่ถ้วน
อ๋อ
หวังเพราะว่าเป็นศาสตร์วิชาที่สืบต่อกันมา
มหาเศรษฐีงั้นเหรอ นี่แสดงว่า
จากพระอาจารย์หลวงปู่เข็ม
นี่คือเวทมนต์ที่สามารถช่วยให้เราเป็นมหาเศรษฐีได้อย่างนั้นสินะ ถ้าอย่างนั้น
มานี่เข้ามานี่เข้ามา
ต้องเข้าไปคุย ท่านผู้วิเศษคนนี้แล้วล่ะ
เนี่ยฉันจะบอกให้เลยนะสองตัวล่างด้วยเนี่ย มา
ท่านผู้วิเศษ เราคือนักเวทฟรีเรน เรามาที่นี่มีความสนใจอยากเรียนรู้ตำราเวทมนต์เกี่ยวกับการถอดรหัสลับของตัวเลขที่ท่านกำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้
อ๋อ
ท่านไม่ต้องสอนข้าฟรีๆก็ได้นะ หากท่านมีสิ่งใดที่อยากจะให้ข้าช่วย บอกข้ามาได้เลย
นี่แสดงว่าท่านจะมาช่วยข้าเรื่องอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ
ถูกต้อง
แน่ได้เลย ฉันมีตำราอยู่หนึ่งเล่ม พยายามจะถอดรหัสมันนานมากแล้วทำไม่ได้สักที
อ่าฮะ อ๋อขนาดนั้นเลย
สืบต่อกันมายาวนานและยังไม่มีใครแกะความหมายมันออกมาได้เลยเป็นตำราของพระอาจารย์หลวงปู่เข้ม
อ๋อยังไม่มีใครทำได้เลยเหรอ หลวงปู่เข็มอีกแล้ว ทำไมข้าได้ยินชื่อนี้บ่อยจัง แสดงว่าต้องเป็นบุคคลสำคัญและมีพลังเวทที่ยิ่งใหญ่ของแถบนี้แน่ๆเลย และนี่คือโอกาสสำคัญที่ข้าจะได้เรียนรู้ตำราเวทนี้
ข้ามีเวลา อีกไม่นานท่านช่วยดูหน่อยมันสำคัญมาก
อ๋อ ได้สิ เดี๋ยวข้าจะช่วยถอดความหมายของตำรานี้เอง น่าจะใช้เวลาแค่ 5-6 ปีก็คงจะได้แล้วล่ะ
5-6 ปีโอ้โหข้าจะใช้วันที่1นี้
ฮะ วันที่ 1นี้เหรอ มันเร็วไปไหมอ่ะ ถ้างั้นข้าก็คงต้องดูในส่วนของเลข2ตัวก่อนแล้วล่ะ ข้าก็คงช่วยท่านได้เท่านี้ เพราะถ้ามากกว่านี้ก็คงต้องใช้เวลาตามที่ข้าบอก 5-6 ปี
โอ้ได้สองตัวก็ได้สองตัวก็ได้เอาไปเลยเอาไปดูเลย
เอาล่ะ มีเวลาแค่ไม่กี่วัน ต้องถอดรหัสเลข2ตัวให้ทันวันที่1สินะ ไหนดูสิ ตัวเลขนำโชคก็คือตัวเลขที่อาจจะเกี่ยวข้องกับตัวเรามากที่สุดเหรอ ยกตัวอย่างเช่นอายุ ถ้าข้าอายุ 1,560 ปี ข้าก็ต้องเอา 1516 10 06 05 50 ข้าต้องกลับหน้าแล้วก็กลับหลัง อ๋อ มีบนแล้วก็มีล่างอีกแล้วเนี่ย แล้วก็มีสูตรบอกว่าต้องดูตามดวงดาววันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็มีสูตรบอกว่าต้องให้ระวังด้วยว่าดีมาคงด้วยคงมาขึ้น วันที่ 31 Yes เหลือแค่ขั้นตอนพิธีกรรมเท่านั้น สิ่งสำคัญในขั้นตอนนี้ก็คือ จิตวิญญาณนำทางแห่งโชคชะตา นำพาเราไปสู่โชคลาภ ในตำราบอกว่าอาจจะเป็น สิ่งที่เรานับถือเทพเทวา หรือบรรพบุรุษที่เสียไปแล้ว แต่สำหรับฉัน คนที่ฉันรู้จักคือ ฮิมเมล ใช่ ไม่มีดวงวิญญาณไหนเหมาะไปกว่าผู้กล้าฮิมเมลอีกแล้วล่ะ งั้นไปกันเลยดีกว่า
ฮิมเมล ไหนๆนายก็ตายไปแล้ว ยังไงก็มาช่วยให้ฉันกลายเป็นผู้มีอายุยืนยาวที่ได้เป็นมหาเศรษฐีหน่อยก็แล้วกันนะ อุปกรณ์ในการทำพิธีกรรม ธูป เทียน แป้ง เรียบร้อย ว้าวได้ออกมาแล้ว
เป็นยังไงบ้างล่ะจอมเวทฟรีเลน
ไม่ต้องห่วง ข้าจัดการเรียบร้อยแล้วล่ะ ข้าทุ่มเหรียญทองที่ข้ามีไปหมดหน้าตักมาอย่างที่ท่านบอกเป๊ะเลย รับรองว่าข้าจะต้องได้เป็นเศรษฐีนีแน่ๆ เพราะว่าข้าซื้อตั้งแต่11 ถึง99เลยล่ะ
โอ้โห
รอฟังได้เลย
โอ้โห ดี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 
วันที่ 1 ต่อไปจะเป็นการประกาศผลสลากรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ประจำวันที่ 1 เดือนกันยายน พ.ศ. 2567
ถูกแน่ๆ
เลขที่ออก 0 0 0 0
นี่มันอะไรกันเนี่ย
อ้าวฟรีเรน ฟรีเรน ฟรีเรนตื่นก่อนฟรีเรน